ดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เจ้าสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
Guisuijeeop กับอาจารย์เจ้ามาอีกแล้วนะคะ เราจะมาดูดวงของราศีต่อไปนะคะ จาก EP ที่แล้วนะคะ คราวนี้เราจะเป็นถึงคิวของราศีพฤษภกันบ้างนะคะ เราจะมาดูดวงแบบโดยรวมเลยนะคะ ทุกอย่างเลยทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพ เราเริ่มกันเลยไหมอาจารย์เจ้าเพราะทุกคนรอละ
ได้เลยค่ะค่ะ
โอเค12ใบค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เจ้าก็จะจับไพ่12ใบเหมือนเดิมนะคะ เราจะได้รู้กันแล้วนะคะสำหรับดวงปี67นี้นะคะ ชาวพฤษภจะเป็นอย่างไร นี่ตื่นเต้นแทนชาวพฤษภนะเนี่ย
โอเค
คราวก่อนอาจารย์เจ้าจับไพ่ปุ๊บก็มีตกใจนิดหน่อย แต่รอบนี้มาแบบนิ่งๆค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
แสดงว่าทุกอย่างน่าจะโอเคนะ
โอเค ค่ะค่ะ
เดาเอาเดาเอา
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เราเริ่มเลยไหมคะงั้นขอถามเรื่องการงานก่อนอันดับแรกเป็นยังไงบ้างคะสำหรับพฤษภ
เริ่มเลยค่ะ การงาน การงานปีนี้เนาะจะมีโอกาสดีๆนะคะที่จะเข้ามาสำหรับท่านที่มองหางานใหม่อยู่นะคะก็จะมีงานดีๆเนี่ยเข้ามาให้เลือกนะคะแล้วก็ถ้าท่านทำงานประจำอยู่เนี่ยก็ถือได้ว่างานท่านเนี่ยเติบโตไปได้เรื่อยๆค่ะ
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
เรื่องงานถือว่าดี ใช่ค่ะใช่ค่ะไปได้เรื่อยๆใช่
ดีแบบ เรื่อยๆนะคะก็ดีแหละ
อืม
ถ้าใครที่ทำอะไรที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะคะ โอเค แล้วการเงินล่ะคะอาจารย์เจ้า
การเงินเนาะการเงินดูแล้ว
มันจะสอดคล้องกันไหม การงานที่ดีอยู่
<laughs> การเงินดูแล้วมีปัญหานิดนึงตรงที่การเงินเนี่ยเราคิดว่าเราจะเหมือนสมมตินะคะว่าเราลงทุนไปเนาะเราคิดว่ามันจะ
ค่ะ
return มา เท่านี้ตามใจเราแต่ว่ามันไม่ได้ return กลับมาตามที่เราคิดไว้อะค่ะคือมันผิดแผนเรื่องการเงินนิดนึง
ผิดแผนแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลอะไรที่ไม่ดีไหม หรือว่ายังไงคะ
มันก็จะมีปัญหาตรงที่เราอาจจะต้องเขาเรียกว่า หมุนเงินหรือว่าจะต้อง เขาเรียกว่า
ต้อง
บริหารการเงินให้มัน
หรืออาจจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้ รายรับรายจ่ายมันโอเคใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ดีนะคะ เรารู้ล่วงหน้าไว้ก่อนเนี่ย
ใช่
เราจะได้แบบว่า
ใช่ค่ะ
วางแผนกันถูกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค แล้วสำหรับเรื่องความรักบ้างล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะเรื่องความรักก็คนรักของชาวพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ
ของพฤษภ เป็นยังไง อ๋อค่ะ
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสวีทหวานแหววกันน่ะเขาจะเป็นคนที่
เขาอาจจะใช้ใจสื่อถึงใจกันก็ได้อาจารย์ก็แบบคนเรามันจริงไม่ต้องคุยกันเยอะก็ได้เปล่า
เฉย
อาจจะใช้แบบการกระทำไหม
ๆค่ะ
หรือเงี้ยอย่างงี้ป่ะ
เขาจะเป็นคนเงียบๆเฉยๆไม่หวานไม่โรแมนติกอย่างเงี้ยค่ะแต่เขารักครอบครัวนะแต่เพียงแต่ว่าลักษณะนิสัยของเขาบุคลิกของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยพูดจะตรงๆหรือพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดน้อยต่อยหนักอะไรประมาณเนี้ย
แต่ก็รัก อ๋อ จะเป็นแบบนั้น แล้วสำหรับคนโสดล่ะคะ เขาจะเจอใครบ้างไหม หรือเจอใครที่เป็นลักษณะแบบไหน
คนโสดนะคะคนโสด
หรือยังไม่เจอ
คนโสดมองว่า ให้ดูกันไปก่อนนะคะยังไม่อย่าเพิ่งตกลงปรงใจใช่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 
ไม่ต้องรีบตัดสินใจ โอเค
ให้คบกันไปก่อนสักพักหนึ่งอะค่ะ
ค่ะค่ะก็โอเคอยู่นะคะ
ค่ะ
มาถึงเรื่องสุขภาพบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้คนค่อนข้างจะใส่ใจเรื่องสุขภาพนะ
อ่า ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเรื่องสุขภาพ
อืม
จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ กรดไหลย้อนอะเท่าที่เห็นนะคะจะมีเรื่องกรดไหลย้อน
อืม อืม
เรื่องปวดท้องเรื่องลำไส้กระเพาะนะคะให้ระวังเรื่องนี้เรื่องการขับถ่าย
อื ม
ค่ะ ประมาณนั้น
งั้นก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ในเมื่อคุณรู้แล้วเนาะว่ามันอาจจะเกิดสุขภาพด้านนี้ที่จะต้องระวังก็ให้ดูเรื่องของวิถีชีวิตในการกินอยู่ด้วยนิดนึงนะคะให้ระวังแล้วก็เวลากินอะไรก็อาจจะต้องแบบเคี้ยวละเอียดนิดนึงนะคะค่อยๆกินแล้วก็หาของที่มีประโยชน์นิดนึงนะคะเดี๋ยวจะเป็นกรดไหลย้อนเอา
อืมอืมใช่ให้ระวังเรื่องการกินใช่ ใช่ <laughs> ค่ะโอเค
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยราศีพฤษภเนี่ยก็จะค่อนข้างจะแบบ กลางๆเนาะมีทั้งดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืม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 
ไอ้ส่วนที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์เจ้ามีวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงยังไงบ้าง
ค่ะ สำหรับชาวพฤษภนะคะสิ่งที่จะแนะนำก็คืออยากจะให้ไหว้
ค่ะ
ไหว้พระแล้วก็ขอพร พระแม่อุมาหรือว่าเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เป็นผู้หญิงใช่ค่ะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิในพระราชินูปถัมภ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ผู้หญิง โอเค อืม
ทั้งหมดเนี่ยได้หมดเลยค่ะ
อืม ซึ่งจะเป็นศาสนาใดก็ได้
ใช่
พุทธคริสต์อิสลามมันก็ตามที่เป็นลักษณะของผู้หญิงอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ได้หมดได้หมด ค่ะ ใช่ แล้วก็ทำโรงทานเกี่ยวกับเครื่องอาหารหรือเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ได้หมดเลยค่ะ
อืมอืมโอเค
ก็จะ ทำเหมือนกับว่าเป็นการแก้ดวงเสริมดวงในตัวเองด้วยอะค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะก็โอเคนะคะสำหรับท่านที่รู้แล้วว่าตัวเองเกิดราศีนี้นะคะและอยากให้มีดวงเสริมขึ้นดีขึ้นนะคะทำอย่างที่อาจารย์เจ้าบอกนะคะ สำหรับวันนี้เนาะสำหรับราศีพฤษภเราค่อนข้างจะครบจบกระบวนความทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็วิธีแก้ดวงเสริมดวงกันแล้วนะคะก็ขอให้ท่านนะคะนำไปพิจารณาแล้วก็เอาไปใช้นะคะแล้วก็วางแผนชีวิตที่จะเกิดขึ้นในปี 2567 ในปีหน้าที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขสำหรับการดูดวงวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์เจ้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับดวงหน้านะคะราศีหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 10%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063-269-8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์